วัยรุ่นอเมริกาตอนนี้นะครับกำลังมีปัญหาดราม่ากันว่ามีการแบ่งชนชั้นกันด้วยระบบของสมาร์ทโฟน ใครไม่ได้ใช้ iPhone ไม่ได้แชทด้วย iMessage จะโดนเพื่อนเหยียด เรื่องราวนี้นะครับเป็นบทความของ Wall Street Journal นะครับระบุว่าฟีเจอร์ iMessage ที่มีอยู่ใน iPhone ตอนนี้นะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้วัยรุ่นในสหรัฐตอนนี้นะครับถูกบีบมากเรียกว่าเครียดกันเลย ทุกคนจะต้องอยากได้ iPhone ไปขอพ่อแม่ซื้อ iPhone เพราะว่าถ้าไม่มี iPhone เราก็จะไม่มีแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า iMessage แล้วเด็กๆทุกวันนี้เวลาเขาคุยกันในห้องแชทนะฮะ วัยรุ่นเมกาเนี่ยเขานิยมแชทกันด้วย iMessage มันจะมีการแบ่งชนชั้นกันเกิดขึ้นในห้องแชท เพราะว่าถ้าคนที่ใช้ iPhone แล้วมี iMessage เวลาแชทเข้ามาในห้องแชทข้อความมันจะเป็นสีน้ำเงิน มันจะเป็นพื้นสีน้ำเงินแล้วมีตัวหนังสือข้อความเราอยู่ แต่ถ้าเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะอยู่ในก๊วนเดียวกันส่งข้อความมาจากสมาร์ทโฟน Android มันจะกลายเป็น เอส เอ็ม เอส ซึ่ง iMessage เนี่ยมันจะแบ่งแยกออกเป็นสีเขียว มันจะกลายเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งตอนนี้แหละมันมีปัญหาอยู่ว่าวัยรุ่นที่นู่นเนี่ยเขากีดกันกันหรือเขาบูลลี่กันเขาเหยียดกันอยู่อยู่ว่าว้าย text message เป็นสีเขียวว้ายแกไม่ได้ใช้ iMessage ว้ายแกไม่ได้ใช้ iPhone นี่พูดแล้วอยากมือยีหน้าแล้วเกิน iPhone เท่ตรงไหนวะ <laughs> นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยกลั่นแกล้งกันแล้วก็ล้อเลียนกันนะครับทำให้เกิดปมด้อยเด็กก็ไปมีปัญหากับครอบครัวไป force พ่อแม่ว่าอุ้ยเนี่ยอยากได้ iPhone ต้องซื้อ iPhone นะจะเอา iPhone สิบสี่ ด้วยพ่อหันมาสอกกลับเลย iPhone สิบสี่ ยังไม่ออกบ้านแกดิ <laughs> ออกปลายปีนี้พ่อ <laughs> อันนี้นี่ผมใส่ไข่เองนะไม่ไม่ได้มีในเนื้อข่าว <laughs> นะครับ มันทำให้คนที่เป็นหัวหน้าทีม Android แล้วก็ฝั่ง Chrome นะครับของ Google ชื่อคุณฮิโรชิล็อกไฮเมอร์เขาบอกว่าประเด็นที่ Wall Street Journal พูดมานั้นมีหลักฐานแล้วก็เป็นปัญหาสังคมอยู่ตอนนี้นะครับเขาก็เลยออกมาเรียกร้องว่า Apple เนี่ยควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาสังคมนี้คุณจะปล่อยให้ทุกคนเนี่ย มีค่านิยมเกี่ยวกับ iPhone แบบนี้แล้วคุณขายดีอยู่คนเดียว เราเป็น Google เราไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> เราไม่ได้อยากให้คุณขายดีคุณควรจะทำให้ระบบของคุณเนี่ยมันเป็นมาตรฐานกลางคือถ้า iOS ทำให้ iMessage มันรองรับมาตรฐานการส่งข้อความทุกวันนี้ซึ่งปัจจุบันนี้เราใช้สิ่งที่เรียกว่า RCS อยู่ครับ RCS ย่อมาจาก Rich Communication Service นะผมแอบอ่านตัวย่อนิดนึงตาผมเลดนิดนึงนะฮะ Rich Communication Service มันคือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของการส่งข้อความ ซึ่งมันจะอยู่ในระบบ ห้าจี นะครับ มันจะทำให้ไม่ว่าคุณจะมาจาก โอ เอส ไหนมาจากแอปแชทอะไรก็ตาม RCS มันจะเป็นมาตรฐานกลาง แล้วมันก็จะคุยกันได้ทุกที่ทุกระบบทุกแพลตฟอร์มนะครับ ถ้า Apple เปลี่ยน iMessage ตัวเองรองรับ RCS ปัญหาสังคมเรื่องนี้ก็จะจบไปนี่คุณฮิโรชิล็อกฮาเมอร์นามสกุลแกเท่นะล็อกฮาเมอร์ นะฮะแล้วหน้าฝรั่งฝรั่งแต่ชื่อฮิโรชิน่าจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น นะครับ ทำแบบนี้เนี่ย ถึงจะ ยอมรับได้ว่า Apple เนี่ยเป็นผู้ที่แบบว่า ช่วยเหลือสังคมหรือว่าเห็นแก่สังคมอย่างแท้จริง ถ้า Apple ไม่ทำเนี่ยเท่ากับ Apple พยายามจะล็อก แล้วทำให้เกิดค่านิยมนี้ แล้วทำให้ตัวเองขายดีขึ้นไปเรื่อยๆนี่ทำให้โพสต์ของคุณล็อกฮาเมอร์นะครับเขาโพสต์บน Twitter นะเขาบอกว่า I Apple iMessage Login is a document strategy using peer pressure and bullying นะ as a way to sell product นะ อ่ะย่อๆคราวนี้แล้วกันนะครับ มันทำให้คนสนใจแล้วก็ ทุกคนเริ่มพูดถึงกันว่า เออ หรือว่าเรื่องนี้ปัญหาเนี่ยมันต้องแก้ด้วย Apple มันไม่ต้องไปแก้เรื่องเรื่องค่านิยมของเด็กหรอก เพราะว่าเด็กเนี่ยมันเดินมันเชื่อเราก็ปักใจเชื่ออยู่แล้วไง เออ หรือว่าเรื่องนี้ Apple ต้องแก้จริงๆ ผู้บริหาร Google หลาย ๆ ฝ่ายก็ออกมาเริ่มพูด <laughs> แต่เขาก็ออกตัวนิดนึงนะ เขาบอกว่าแต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าอยากให้ Apple ทำแอป iMessage เนี่ยมาลงใน Android นะอ่าแค่ทำให้ iMessage เนี่ยสนับสนุน RCS เป็นมาตรฐานกลางก็พอแล้ว ไม่ต้องมาทำลง Android หรอก เดี๋ยวจะมาแย่งพื้นที่แอปแชทยี่ห้ออื่น ๆ ที่เขาทำมาหากินกันอยู่ตอนนี้ <laughs> แหม คือคืออยากจะแซะ Apple แล้วก็อยากให้ Apple ทำนู่นทำนี่ แต่ก็ยังมีความมีเชิงของตัวเองอยู่ ไม่ได้อยากได้ iMessage ของแกหรอกยี่
ล้ำหน้าโชว์